เมื่อวานไปเจอคุณเอมมานะครับผมหลังจากที่ในส่วนของ
อืม
Miss Fabulous นะฮะเป็นดราม่าที่หลายคนจับตามองกันกับผมกับดีกา Devote พวงหรีดนั่นเองหลายคนมองว่าเอ๊ะมันเหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อ
แล้วเหตุผลที่คุณเอมนั้นเนี่ยประกาศลาออกจากการเป็น
ืม
RD นะฮะของภาคกลางในส่วนของ
ค่ะ
Miss Fabulous นั้นเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่า เมื่อวานนี้เนี่ยผมไปเจอคุณเอมมานะฮะในส่วนของในงานฉลองกำลังก้าวเข้าสู่นะครับ200
ใช่ค่ะ อืมๆๆ
ล้านนะฮะกับภาพยนตร์เรื่องของพี่นาคศรีนั่นเอง ซึ่งคุณเอมนี่ก็ตอบอย่างชัดเจนนะครับผมไปฟังคำตอบจากคุณเอมดีกว่าฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ คือที่บอกว่ายุติเนี่ยคือเอ็มอะทำบ้านนางงามขี้เมามาของตัวเองมาเอ็มทำมา2 ปีแล้ว แล้วที่เอ็มบอกว่าเอ็มยุติเนี่ย ในใจเราเองเอ็มกล้าพูดเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับผลคะแนนที่เด็กเราไม่ได้เข้าไปเพราะเด็กเราก็ไปไกลมากๆแล้ว4 คนอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเพราะว่าเอ็มพูดแล้วเอ็มโหสาบานเนี่ยตอนหน้าต้นโพเนี่ยวันนี้ทุกคนขึ้นไปเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดบนเวทีเพื่อให้สปอนเซอร์รักเพราะว่าบ้านเราทำงานกับลูกค้าเป้าหมายคืออะไรขึ้นไปทำให้ดีที่สุดสุดท้ายเราต้องไม่มงถูกต้องแล้วคนจะได้ถามว่าดีขนาดนี้ทำไมไม่มง
อ่า
เคืองเรื่องเดียว
คือ
พวงหรีด
เออ พูดดิ
ไม่ได้เคืองเรื่องคะแนนด้วยนะ
อ่า
เธอลูกเรายืนอยู่บนเวทีมีคนเดินเอาปอแถวเอาพวงหรีด
ก็คือชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
คือไม่ได้โกรธกันแต่ก็คือเคืองเรื่องเดียวคือเรื่องของกติกาพวงหรีดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการนำพวงหรีดไปเนี่ยมันดูไม่เหมาะสมมันเป็นสิ่งที่อัปมงคลเพราะพี่เอมเขาเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องของสายมูมากการให้พวงหรีดกันเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลังจากนี้เดี๋ยวเขานำทีมคนที่อยู่ในงานเนี่ย
อา อืมๆ
ไปเขาเรียกว่าอาบน้ำมนต์แก้เคล็ดแก้ดวงกันซะหน่อย
โอ้
นะฮะซึ่งหลังจากนี้นะฮะคุณเอมก็ไม่ได้ทำหน้าที่ในส่วนของ
โฮ ค่ะ
RD นะฮะในส่วนของ Miss Fabulous เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อืมๆๆ อะก็รอติดตาม
ถือว่าเคลียร์ชัดเจนจัดไปนะฮะ
อืม ใช่ค่ะไม่เป็นไรนะเราก็รอติดตามในเส้นทางอื่นพี่เอ็มเขาก็มีผลงานมากมายเลยจริงๆค่ะ
ครับ